ประวัติโรงเรียนบ้านหนองปลาคูณ ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่บ้านหนองปลาคูณ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คำขวัญโรงเรียน เรียนดี สามัคคี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานวัฒนธรรมไทย ปรัชญา สุขโข ปัญญา ปฏิลาโภ ความได้ปัญญา ให้เกิดสุข สีประจำโรงเรียน แดงเหลือง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองปลาคูณ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปด คน โดยมีว่าที่ร้อยเอกเกริกชัยโคตสิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาด การติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด จัดกิจกรรมในโรงเรียน หนึ่ง จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม สอง การประชุมผู้ปกครองนักเรียน สาม บริจาคสิ่งของให้กับทางอำเภอเมืองจันทร์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า สี่ นำนักเรียนเข้าวัด ฟังธรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ห้า ต้อนรับคณะกรรมการ และรับฟังข้อชี้แนะการประเมินโรงเรียนศีลห้า การจัดโครงการฟันสวยยิ้มใส การจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ การจัดกิจกรรมวันไหว้ครู เก้า การจัดโครงการส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการจัดการศึกษากิจกรรมคอมพิวเตอร์ สิบ การจัดกิจกรรมกีฬาภายใน สิบเอ็ด การจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด สิบสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สิบสาม สอนให้นักเรียนใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักและเลี้ยงไก่ไข่